รายชื่อนักกีฬาทีมองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม หมายเลขสอง เด็กหญิงพัชรินทร์ติธรรม หมายเลขหนึ่ง เด็กหญิงชามันดานาโศก หมายเลขสี่ เด็กหญิงพันนิพาทรงหาธรรม
แล้วก็รุ่นอายุ สิบสี่ปีชายอบจมหาสารคามชนะนะครับพรุ่งนี้เข้าไป
ผู้เล่นสำรองหมายเลขห้า เด็กหญิงภาวิดาเป้าป่าเถื่อน
ชิงชนะเลิศนะครับรอติดตามด้วยนะครับ
หมายเลขสามเด็กหญิงณัฐยาธีระศรีหนาถ ผู้จัดการทีมจ่าเอกอุดรวงทอง ผู้ฝึกสอน นายภัคกรบรรจง ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน นางสาวสุจิตาเจ๊กนอก รายชื่อนักกีฬาทีมเทศบาลนครนครราชสีมาหมายเลขสี่ นางสาวชุติมาพรสำริดนอก
คุณนวัชชัยเหล่าสมบัตินะครับ
หมายเลขห้า
ทักทายผอ.สุรพีด้วยนะครับ
นางสาวรัตนากรโพศักดิ์
รุ่น สิบสี่ปีเราชนะแล้วนะครับเข้าไปชิงชนะเลิศพรุ่งนี้นะครับ
หมายเลขสาม เด็กหญิงมณีรัตน์เส รัง
ได้ไประดับประเทศแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
ผู้เล่นสำรองหมายเลขหนึ่ง
ส่วนรุ่นอายุสิบหกปีนะครับกำลังวอร์มนะครับ
นางสาวแก้วกัญญาเลื่อนกระโทก หมายเลขสอง
เจอกับชัยภูมินะครับ
เด็กหญิงการติมาแสนพิมพ์
ใครชนะก็เข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ
ผู้จัดการทีม ผู้อำนวยการสรัญยูเกี้ยวกลาง ผู้ฝึกสอน
เราอยู่กับแอดมินสายซิ่งวัยรุ่นหนึ่งสองนะครับ
อาจารย์ธินกรสายสุนทร ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน
ใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ
อาจารย์วรัญญาบุตรสันเทีย กรรมการผู้ตัดสิน อาจารย์สุภชัยสถิต ผู้ช่วยผู้ตัดสิน อาจารย์ณรงค์แก้วนิวงศ์ ผู้ตัดสินกำกับเส้น อาจารย์ฉัตรชัยอ่อนอิ่ม และอาจารย์กวินวชิรยาประสมเพชร นักกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือค่ะ
การแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อในสนามที่สามเป็นการแข่งขันในรุ่นอายุ สิบหก ปีชาย รอบรองชนะเลิศ เป็นการพบกันระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ และองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม รายชื่อนักกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิหมายเลขสาม นายพลเดชครองสันเทีย หมายเลขห้า เด็กชายปัญญาจันทคา หมายเลขสี่ เด็กชายวัชรชัยสวัสดิ์เอื้อ ผู้เล่นสำรองหมายเลขหนึ่ง นายอรรถกรเทียนชัย และหมายเลขสอง นายกิตติสิริเงาลา ผู้จัดการทีม นายสาครดงแสง ผู้ฝึกสอน นายจันทรงกฎกิ่งขุนทศ ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน นายธนพจน์คำขวา รายชื่อนักกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามหมายเลขห้า
สวัสดีครับรายชื่อนักกีฬา องค์การบริหารจังหวัดมหาสารคาม
นายก้องภพพานเจิม
ลงสนามครับ
หมายเลขหนึ่ง นายจักรพัฒน์มูลศรีทา หมายเลขสาม นายชนะพลบุญน้อย ผู้เล่นสำรองหมายเลขสอง นายสารวินเท้าจำนง และหมายเลขสี่ นายณัฐพัฒน์กล้าหาญ ผู้จัดการทีม ผู้อำนวยการจุฬาชาวดอน ผู้ฝึกสอนอาจารย์จิรศักดิ์ชมพูอาจ
สองทีมพร้อม
และอาจารย์สกุลชัยหลักโศก
เริ่มศูนย์ ศูนย์
ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน อาจารย์วิทวัฒน์ใจแก้ว คณะกรรมการผู้ตัดสิน อาจารย์ชรินทร์เศรษฐาวงศ์
ดี
ผู้ช่วยผู้ตัดสินอาจารย์บุญสนั่นสารีธรรม
นครราชสีมาได้แต้ม
ผู้ตัดสินกำกับเส้น อาจารย์พรชัยสารานรงค์ และอาจารย์ธนาพรแคนชัยภูมิ นักกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือค่ะ
ศูนย์หนึ่ง หก เจ็ด นครราชสีมาได้แต้ม
ทดสอบ
เอาครับการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับอบจมหาสารคามใส่เสื้อสีชมพูนะครับอบจชัยภูมิใส่เสื้อสีน้ำเงินนะครับ
สองศูนย์ นครพนมได้แต้ม
กีฬาผู้ช่วยหลังครับ สวัสดีครับในเซตที่หนึ่งอบจชัยภูมิส่ง ลงสนามครับ
อบจ ชัยภูมิได้เสิร์ฟก่อนนะครับทักทายคุณพัทรพลนะครับวันทองนะครับ นามสกุลวันทองนี่เป็นคนพื้นเพอำเภอขุนหาญศรีสะเกษหรือเปล่าครับ
หนึ่งสอง
สองทีมพร้อม เริ่ม ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์นะครับ
ดี นครพนมได้แต้ม
อ้าวออกนะครับ
นี่ ชัยภูมิได้แต้ม
สองเท่า นครพนมได้แต้ม
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งนะครับ
มหาสารคามได้แต้ม
สามสอง
หนึ่งเท่า
หนึ่งหนึ่งแต้มเท่า
นครราชสีมาได้แต้ม
เอาละครับอยู่ที่ชัยภูมิ เสิร์ฟมาแล้วโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับสารคามได้แต้ม
สามเท่า
สองหนึ่ง
สองหนึ่งนะครับ สารคาม เสิร์ฟไปแล้วเปิดหัว
นครราชสีมาได้แต้ม
เอายกขึ้นมาชัยภูมิเตะได้ไหมโอ้เตะออกนะครับ
มหาสารคามได้แต้ม
สามสี่
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
นครพนมได้แต้ม
เอาเสิร์ฟมาเปิดหัว เอายกขึ้นไป เตะ
ดี มหาสารคามได้แต้ม
สี่เท่า
สี่หนึ่ง
นครราชสีมาได้แต้ม
เอาละครับสารคามได้แต้ม
มหาสารคามได้แต้ม
สี่ห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งห้านะครับ
นครราชสีมาได้แต้ม
ชัยภูมิเสิร์ฟมาเอาเปิด
ชัยภูมิได้แต้ม ห้าสอง
หกสี่ ดี นครราชสีมาได้แต้ม
ชัยภูมิได้แต้ม
สี่เจ็ด
สามห้า
นครพนมได้แต้ม
มหาสารคามได้แต้ม
ลงขาได้ครับ ลงขา เจ็ดห้า
หกสาม
หกสามเอาเสือไปเปิดโอ้นะครับไปแล้วครับเจ็ดต่อสาม
นครราชสีมาได้แต้ม สิบต่อสิบเอ็ด
สามเจ็ด
อุดรธานีได้แต้ม ห้าแปด
โยกขึ้นไปเตะเรียบร้อย
มหาสารคามได้แต้ม
นครราชสีมาได้แต้ม
แปดสาม
แปดสามนะครับ
ชัยภูมิได้แต้ม
เอาเปิด
ดี ชัยภูมิได้แต้ม
เก้าห้า นครราชสีมาได้แต้ม หยุดครับนครพนมขอเวลานอก
สี่ แปด
สี่แปด เอาเสื้อมาโอ้
ออก มหาสารคามได้แต้ม
อุดรธานีได้แต้ม
ทักทายโก้ปากช่องด้วยนะครับทักทายต่อเป็นต่อนะครับสู้สู้เด็กครับป้า
เก้าสี่
ทักทายแมนพงษ์เมฆเสนานะครับต้าขอนยางสู้ๆนะครับ
แต้มเดียวเอง เจ็ด สิบสี่
มหาสารคามได้แต้ม
คุณพัชรพลวันทองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษชัดเจนครับป๋าปักเขาให้
ครับ อบตชัยภูมิด้านนอก
เอาละครับคุณพัชรพลเนี่ย รู้จักป๋าด้วยนะครับป๋าต้องไปตามดูว่าพัชรพลวันทองนี่เป็นคนไหนนะครับ อันนี้ป๋าแอดมินสายซิ่งวัยรุ่นหนึ่งสองนะครับไม่ใช่ป๋าหน่องนะครับ นี่นะครับป๋าหน่องอยู่ นี่นะ
สี่สิบสาม หมดเวลานอกครับขอบคุณที่หลัง
อาจารย์หน่องกำลังติวเข้มน้องนะครับกับ
ลงสนามครับ
อาจารย์หน่องกับโค้ชเชานะครับกับน้องๆนะครับ
นักกีฬาลงสนามครับ
น้องเติ้ล น้องก้องแล้วก็น้องเฟรมนะครับ เอาครับอาปัญญามเด็กขาปลาสู้ๆว่างั้นนะครับ ติวเข้มแล้วก็เดินหายเข้าไปนั่งที่นะครับ
หมดเวลานอกครับ ลงสนาม
สิบ
ชัยภูมิส่งครับ
นครพนมได้แต้ม
พร้อม สี่สิบ
สี่ต่อสิบ ชัยภูมิเสิร์ฟมาแล้วเปิด ยกแน่ยกแน่ประสัน เอาหล้นไป
เสีย อ้อม
อ้อมแล้วนะครับ
ชัยภูมิได้แต้ม ชัยภูมิได้แต้ม พร้อม สิบห้า
สิบต่อห้าเอาเสือไปโอ้ยถัดเน็ตลงนะครับโอ้
ชัยภูมิสารคามได้แต้ม ครับ สารคามก็เป็นผู้เล่นครับ พร้อม ห้าสิบ
ห้า
นะครับ มหาสารคามสิบเอ็ดครับได้คะแนนครับ พร้อม ห้าสิบเอ็ด
ห้าต่อสิบเอ็ด ชัยภูมิเสิร์ฟมาเปิด เอายกขึ้นไป เตะเรียบโอ้ยเตะติดบล็อกชัยภูมินะครับ
ชัยภูมิได้แต้ม
ครับนักกีฬาประจำที่ครับ สิบหก
สิบเอ็ดหก
สิบเอ็ดต่อหก
นครราชสีมาได้แต้ม
เอาเสือไปเปิดหัว เอายกขึ้นมา โอ้ยออกนะครับไอออกนะครับ
มหาสารคามได้แต้ม
หกสิบเอ็ด นครพนมได้แต้ม
หกสิบสอง
หกสิบสอง เอาละครับชัยภูมิเสิร์ฟมาแล้วโอ้ยเสิร์ฟออกนะครับ
ออก มหาสารคามได้แต้ม
สิบเอ็ดเจ็ด
สิบสามหก
สิบสามหกนะครับ เอาเสิร์ฟไปเปิดหัว
นครพนมได้แต้ม
เอา ยกขึ้นมาได้ไหมโอ้ไปแล้วครับ
มหาสารคามได้แต้ม
สิบสี่ต่อหกนะครับในเซตที่หนึ่งนะครับ อบจมหาสารคามนำชัยภูมิอยู่สิบสี่ต่อหก
อีกแต้มเดียวเกม
แปดสิบเอ็ด
หกสิบสี่
หกสิบสี่เกมไม่เกม
นครพนมได้แต้ม
เอาเสิร์ฟมาโอ้ยเสิร์ฟออกเองนะครับจบเกมนะครับในเซตที่หนึ่ง
มหาสารคามได้แต้ม จบเกมและเส้นหลัง
อบจมหาสารคามเอาชนะไปด้วยสกอร์สิบห้าต่อหกนะครับ
เปลี่ยนแดน และเส้นหลังครับในเซตที่หนึ่งอบจมหาสารคามชนะสิบห้าต่อหกนักกีฬาพักครับ
สิบเอ็ดเก้า นครราชสีมาได้แต้ม
ทักทายคุณอภิธพลนะครับม่วงทหารชัดเจนครับ ขอชื่อเด็กหาปลาที่ลงสนามหน่อยนะครับ
หยุดครับ นครราชสีมาของเรา
ที่ลงสนามมีน้องเติ้ลนะครับแล้วก็ น้องน้องน้องเดี๋ยวนะครับงงเลยครับเพราะว่านักกีฬาของ ของมหาสารคามมีอยู่หมดห้าคนนะครับ มีน้องเหนือนะครับ แล้วก็น้องเติ้ลนะครับ แล้วก็น้องเฟรมนะครับ น้องเติ้ลน้องเหนือน้องเฟรม แล้วก็น้องก้องนะครับเหนือเฟรมเหนือเฟรม ก้องนะครับ แล้วก็น้องเติ้ลนะครับ แล้วก็น้องต้น น้องต้นกล้าด้วยนะครับน้องต้นกล้ายังไม่ได้ลงนะครับ ของอบจมหาสารคามก็มีน้องเติ้ล
กีฬาเส้นหลัง
น้องก้องน้องเหนือ
ในเซตที่สอง
น้องต้นกล้าแล้วก็น้องเฟรมนะครับ
ต่อไปเป็นการแข่งขันกีฬาในสนามที่หนึ่งรุ่น สิบสอง ปีชาย
ทักทายลูกศรวิไลพรด้วยนะครับ
พบกันระหว่างเทศบาลเมืองวารินชำราบและเทศบาลเมืองเมืองพล
หมดเวลาพักครับนักกีฬาลงสนาม
ในเซตที่หนึ่งนะครับท่าขอนยางเอาชนะไป
ขอเชิญผู้ตัดสินและนักกีฬาเข้าสู่สนามค่ะ
สิบห้าต่อหกนะครับในรุ่นสิบหกปีส่วนรุ่นสิบสี่ปีเราเข้าไปชิงชนะเลิศพรุ่งนี้นะครับ
เริ่ม ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์นะครับสารคามเสิร์ฟมาแล้วเปิดหัว เอายกขึ้นไปเตะได้ไหมเตะโอ้ อ้าว
สู้สุดใจที่คู่กัน ความฝันยามโม โคราชเก
รายชื่อนักกีฬาทีมเทศบาลเมืองวารินชำราบหมายเลขห้า
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์นะครับ
เด็กชายณัฐพัฒน์จงรัก
ชัยภูมินำอยู่
หมายเลขสามเด็กชายธนกรพรผล
เอาเปิด
สองสิบ
ชัย
เอายกขึ้นมาเอาเตะมาโอ
หมายเลขหนึ่ง เด็กชายภัทรพลวงคำสูง
้ยนะครับ
ผู้เล่นสำรองหมายเลขสองเด็กชายภัทรกรสิริมา
นครได้แต้ม
หมายเลขสี่เด็กชายอนุพงษ์ชาจุหวันผู้จัดการทีมผู้อำนวยการดรขวัญธนูอัครจันทร์ผู้ฝึกสอนอาจารย์สุธีชูเกต
หนึ่งเท่า
หนึ่งหนึ่งแต้มเท่า
ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน
สิบเอ็ดสิบสอง
อาจารย์แสงจันทร์วิเศษศักดิ์อาจารย์นีอุบลบุตรดา
เอาเสิร์ฟมาโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
ได้แต้ม
รายชื่อนักกีฬาทีมเทศบาลเมืองเมืองพลหมายเลขสี่ เด็กชายวชิรวิทย์สูงกระจาย หมายเลขหนึ่งเด็กชายเกียรติศักดิ์สายแสน หมายเลขสองเด็กชายเกรียงศักดิ์สายแสนผู้จัดการทีมว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์ประเสริฐผู้ฝึกสอน
สองหนึ่ง
เอาเสิร์ฟไปเปิดโอ
อาจารย์นงทวิทย์พิมพ์จัน้โน
ยเอาแล
ผู้ช่ว้ยผู้ฝึกสอนอาจารย์อดิศักดิ์มากเสนา
วลูกเสิร์ฟชัยภูมิ นำไปเป็นสามต่อหนึ่งแล้วครับ
กรรมการผู้ตัดสินอาจารย์สุวิศักดิ์บุญตา
สิบสองสิบเอ็ด
ผู้ช่วยผู้ตัดสินอาจารย์อลงกรณ์ดาวกลางผู้ตัดสินจำกัดเส้นอาจารย์วิภาพรพงศิษฐ์และอาจารย์อนนบพิมพ์ขุนทศ
นครราชสีมาได้แต้ม
หนึ่งสาม
นักกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือค่ะ
ทักทายโก้ปากช่องบอกปักเขาให้เอาเปิดเอาแล้วครับชัยภูมิยกขึ้นไปเตะได้ไม่ได้เอาแก้ไขไปก่อนเอาทัดเน็ตลงเอายังอยู่อยู่ที่สารคามสารคามปักเขาให้
นี่ชัยภูมิได้แต้ม
อีกแต้มเดียวเกม
โอเคครับ
สิบเอ็ดสิบสี่
สี่หนึ่ง
นครราชสีมาได้แต้มสิบห้าสิบเอ็ดเกมขึ้นหลังครับ นักกีฬาเปลี่ยนแดน
ชัยภูมิเสิร์ฟไปแล้วเปิด เอายกขึ้นมาเตะได้ไม่ได้ปักเขาให้เรียบร้อยโอ้
ทำได้แต้ม
ในเซตที่หนึ่งเทศบาลนครนครราชสีมาชนะ สิบเอ็ด สิบห้านักกีฬาพักครับ
สวัสดีครับกลับมาการแข่งขันในเซตที่หนึ่งทีมเทศบาลนครนครสองศูนย์
สองสี่
ทักทายยงนาโพด้วยนะครับสวัสดีครับ เราอยู่ที่เดอะมอลล์นครราชสีมาเอาเสิร์ฟมาเปิด เอามงไปก่อนเอาหนึ่งสอง เตะ
สารคามได้แต้ม
สี่พร้อม เริ่มศูนย์ สี่ ครับได้แต้ม
สี่สาม
สี่ สาม
หนึ่ง
เอา
สี่ ดีชัยภูมิได้แต้ม
นครสำรอง
สามห้า
สามห้า สารคามเสิร์ฟมาแล้วเปิดหัวเอาอยู่ไม่อยู่ เตะโอ้ยเตะออกท้ายสนามนะครับ
ได้แต้ม
ในเซตที่สององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมส่ง ลงสนามครับ
ห้าสี่
เอาเสิร์ฟเปิด
สอง
ยกขึ้นมาอยู่ที่สารคามเตะมาเรียบร้อยไหมโอ้ยสัตว์เต็มข้อรอเต็มเหนียวแล้วครับ
สารคามได้แต้ม
เริ่มศูนย์ศูนย์ ออก นครราชสีมาได้แต้ม
ห้าเท่า
ห้าห้าแต้มเท่า เอาเสิร์ฟมาโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
ชัยภูมิได้แต้ม
หนึ่งศูนย์
หก ห้า
หกห้านะครับชัยภูมิ
นครราชสีมาได้แต้ม
กำลังจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ อ้าวเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับแต้มเท่ากันอยู่ที่หกต่อหก
ผมเล่นครับ
ศูนย์สอง
หกเท่า
หกหกแต้มเท่า
สี่ นครพนมได้แต้ม
สารคามเสิร์ฟมาแล้วเปิดโอ้ยยังอยู่ไม่อยู่ไม่อยู่แล้วครับโอ้ยลูกเสิร์ฟ
ได้แต้ม
สารคามเป็นแต้มนะครับ นำไปเป็นนี้เจ็ดต่อหก
สาม สี่
หกเจ็ด
ครับ
เอาเสิร์ฟไปเปิด ลูกออกนะครับเอาแล้วครับ
สารคามได้แต้ม
สองหนึ่ง นครพนมได้แต้ม
แปดหก
แปดหกนะครับ เอาเสิร์ฟมาเปิดเข่าเอา เอาวิ่งวิ่งวิ่งเตะครับพี่กรณ์เปิดเอายังได้อยู่เอาโยกขึ้นมาอยู่ที่สารคามเตะมาโอ้เรียบร้อย
ได้แต้ม
สาม
หยุดครับอบจชัยภูมิ
สารคาม นี่นะครับชัยภูมินะครับน้องๆจากอบจชัยภูมินะครับ ในรุ่นอายุสิบหกปีนะครับ
หก สี่ สามสอง นครราชสีมาได้แต้ม
อ๋อ
นครราชสีมา
นะครับทักทายทั้งเจ็ดสิบท่านนะครับที่รับชมผ่านการไลฟ์สดของเพจ
หมดเวลานอกครับ
โค้ชหน่องท่าขอนยางดีขาปลาและเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ ใครที่อยู่ทางบ้านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเราอยู่กับ การแข่งขันเซปักตะกร้อ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับรุ่นนักเรียนนะครับ อายุไม่เกินสิบแปดปีนะครับสิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดอยู่หน้าเฟรมไลฟ์สดเป็นรุ่นอายุสิบหกปีรอบรองชนะเลิศนะครับ
หก
ชัยภูมิ
เจ็ด
เสิร์ฟไปแล้วเปิดหัว เอายกขึ้นมาสารคามปักเขาให้เรียบร้อย
ได้แต้ม หยุดครับ มาสารคามเป็นตัวผู้เล่น
เอาเลยครับสารคามเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับเอาน้องต้นข้าวลงแล้วนะครับ เปลี่ยนน้องเหนือออกนะครับ
หมดเวลานอกครับนักกีฬาของทีมเส้นหลัง
สิบหก
สิบต่อหก เอาเสิร์ฟมาเปิดโอ้ยเปิดไม่ได้นะครับ
สารคามได้แต้ม
สารคามนำไปเป็นสิบเอ็ดต่อหกแล้วครับในเซตที่สอง
เป็นการเป็นได้แต้ม
เราต้องพร้อม หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ด
หก เก้า
เอาเสิร์ฟไปเปิด เอายก
สองสี่
เอาปักเขาให้เรียบร้อย
มาสารคามได้แต้ม
เป็นการเป็นได้แต้ม นครราชสีมาได้แต้ม
สิบสองหก
สิบสองหกเอาเสิร์ฟมาเปิดโอ้ยไม่เปิดตะกร้อนะครับ
มหาสารคามได้แต้ม ชัยภูมิเป็นตัวผู้เล่น
สารคามได้แต้มนะครับเป็นสิบสามต่อหกนะครับ
ห้าสอง ดี นครพนมได้แต้ม
ครับ
เขาวางก่อนเขาวางให้ก่อน เขาวางให้ก่อนการวางก่อน
สามห้า
หกสิบสาม
หกสิบสามนะครับ เอาเสิร์ฟโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
มหาสารคามได้แต้ม
สารคามขึ้นไปเป็นสิบสี่เลยนะครับเกมไม่เกมอยู่ที่ลูกเสิร์ฟหนองเหนือนะครับ
อีแต้มเดียวเกม สิบสี่หก
สิบสี่หกเกมไม่เกมเสิร์ฟมาแล้วเปิดหนึ่งยกสองขึ้นไปเอาชัยภูมิเตะเข้าป่าเข้าดงโอ้ย
ได้แต้ม
เรียบร้อยนะครับเข้าป้ายนะครับไม่ได้เข้าป่านะครับ
เปลี่ยนแดน
จบเกมนะครับอบจมหาสารคามเอาชนะอบจชัยภูมิไปสองต่อศูนย์เซตนะครับ
ขอเชิญผู้จัดการทีมผู้สอนผู้เล่นสำรอง
นครพนมได้แต้ม
ออกสนามครับกีฬาแข่งขันเรียบร้อย
นี่นะครับจบไปแล้วนะครับกับการแข่งขันรุ่นอายุสิบหกปีชายอบจมหาสารคามเอาชนะอบจชัยภูมิไปสองต่อศูนย์เซตนะครับเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศพรุ่งนี้นะครับรอติดตามได้นะครับ
ในเซตที่สอง มหาสารคามชนะสิบห้าต่อหกส่งผลการแข่งขัน
ในรอบชิงชนะเลิศนะครับรอติดตามการไลฟ์สดได้นะครับจากแอดมินคนเดิมนะครับแอดมินสายชิ่งวัยรุ่นหนึ่งสองนะครับพรุ่งนี้นะครับรอติดตามได้นะครับ
อบจมหาสารคามชนะสองต่อศูนย์เซต
เราไลฟ์สดให้ชมแน่นอนทุกคู่นะครับของทีมงานเด็กหาปลาท่าขอนยางสารคาม หรืออบจมหาสารคามนะครับ